Dragon Raja เกมเด็ดไม่ได้มีดีแค่เล่นเกมเท่านั้นนะครับ เพราะคุณสามารถเล่นในรูปแบบ Play to Earn ได้เลย โดยในเกมนี้ที่ผมเล่นนะครับ จะมีอยู่ สาม คลาส นั่นก็คืออัศวิน นักธนู และนักเวท ตัวเกมเป็นในรูปแบบ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี สามารถล็อกอินผ่าน Facebook ก็ได้นะ แถมรองรับภาษาไทยเราด้วยนะ อย่างที่บอกแหละครับ เกม Dragon Raja เป็นเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ได้มีการนำตัวละครเวอร์ชั่นคลาสสิกกลับมาเล่นอีกครั้ง โดยคนเล่นจะได้รับบทบาทการเป็นนักผจญภัย ที่จะต้องออกสำรวจ และคอยค้นหาวิธีปกป้องโลกจากอำนาจมืดให้ได้นะ วิธีการเล่นนี่ไม่ยาก แถมมีโหมด auto ให้เราเล่นได้สะดวกง่ายขึ้น ตัวเกมก็มีรองรับภาษาไทย ใครๆก็เล่นได้ มี quest ให้ดู ตัวเกมนี้สร้างจากนิยายขายดีในเกาหลีใต้ด้วยนะครับ จุดเด่นของเกมนี้จะเป็นการวาร์ปของเกมเนี่ยวาร์ปง่ายมาก วาร์ปไปหา เอ็น พี ซี นี่ และใครสังเกตไหม เกมบนมือถือกราฟิกระดับนี้ถือว่าสุดยอด เขาได้วาง roadmap การเล่นไว้ มีอยู่ สี่ เฟสนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปเช็คได้เลย partner ตอนนี้ก็เริ่มมาแล้วนะ และอย่างที่บอกนะครับ เกมนี้เป็น เอ็น เอฟ ที ซึ่งเราสามารถหารายได้ผ่าน Play to Earn ได้นะครับ โดยเราสามารถเชื่อมต่อกระเป๋าตังค์ได้เลย โดยจากตัวอย่างนะครับ เข้าไปที่เว็บไซต์ของ Dragon Raja ได้เลย ล็อกอินให้เรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็ต้อง Connect กับ Wallet Address เราด้วยนะ อย่างถ้าใครมีกระเป๋า Wallet ของอ่า MetaMask เนี่ย เพื่อนๆสามารถ Connect ได้เลยนะครับ ซึ่งการ Connect ก็ไม่ยากเลยนะ เราต้องไป Add Network ก่อนนะครับ แล้วก็ Customize ให้เรียบร้อย เดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ให้ ถ้าใครเป็นสายนี้อยู่แล้วเนี่ย ไม่น่าจะยากนะ หรือเราจะ Connect ผ่านมือถือของคุณก็ได้ ให้เพื่อนๆเข้าไปเว็บไซต์ Market ของเกมได้เลยนะครับ แล้วก็ไปเลือก Wallet ของคุณ จากนั้นก็เพิ่มเข้าไปได้เลย เท่านี้เราก็สามารถ Connect ผ่าน MetaMask ได้แล้ว แล้วเหรียญมันเป็นยังไงล่ะ มา เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู เดี๋ยวก่อนนะ จะเป็นเหรียญ ดี อาร์ โอ นะครับ สีส้มๆอันนี้ เห็นแล้วอยากจะไปเล่นกันแล้วใช่ไหมล่ะ สำหรับ Android เนี่ยสามารถลงทะเบียนได้เลยนะครับ ส่วน iOS เนี่ยต้องรอก่อนนะ แค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว